สวัสดีพี่น้องชาวไทยกันทุกท่านกันด้วยนะอยู่ผมเอง NoobXD Qot วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Roblox ที่ชื่อว่าแมป กล้วยกิน ใช่กล้วยกินคนนั่นแหละครับ เฮ้ยมันแต่งตัวเหมือนผมด้วยใช่ป่าวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เรามาดูกันฮะ เจ้า มาผมได้เป็นหรือเปล่าวะเดี๋ยวดูก่อน ไม่ได้เป็นเป็นผู้เล่นสวย ตอนนี้รู้สึกยังไม่อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะฮะ เอาล่ะเหมือนวิธีการเล่นก็คือเหมือนให้เราไปทำ quest แล้วก็เก็บ กล้วยมาใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ นี่ quest ซึ่งถ้าไหนทำไม่ได้ก็ปล่อยไปโอเคมาละ ข้างหลังไม่มาใช่ไหมมาทำอะไรวะ อันนี้คือ อ๋อต้องไปหาตัวเลข ตัวเลขมี2คน เฮ้ยเอาเท่ เอาละเอาละเราต้องระวังตัวหน่อยละ ปีนี้เวลามี5นาทีฮะ น่าจะใช่ กล้วยอยู่ไหน เดี๋ยวโอ้ยอย่าแลกอย่าแลกขอร้อง sorry sorry ไปละ เพื่อนแอบด้วย โอ้แอบเต็มเลยไม่น่ารอดแล้วเหี้ย ดูโอ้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  sorry sorry อย่าไล่กูนะอย่าไล่กูนะ sorry sorry เหี้ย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 โอ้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  my god ไม่เห็นไม่เห็นกูจะไม่รอดแล้ว ไม่นะเหลือแค่หัวใจเดียว เดี๋ยวนะ อ๋อ สามารถดูวิธีการมองเห็นได้โอเคแล้วก่อนอยู่แค่นี้ ไม่มานะ กูได้ไปทำ quest โหเลือดกูหายไป2หลอดเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย มาปะมา โอ้ยเลือดเหลือหัวใจเดียว โอ้โหเดินหาแถวนี้เลยเหรอ ใจเย็นดิลูก โหนี่ใจเต้นไม่หยุดแล้วเนี่ย เขาแยกไปคนละทางเว้ยเฮ้ย เขาเล่นเป็นทีมยังวะ ตอนเหลือ2นาที ตอนนี้คือเราทำอะไรไม่ได้ นอกจากต้องมองดูโหเห็น ฉันเห็นโอ้ my god ไม่นะ ไปยัง ดูให้แน่ใจ เนี่ยไอ้กล้วยสีแดงนั่นคือมันจะช่วยบอกการมองเห็นวัตถุเอ้ยฆาตกรก็อยู่ไหน เฮ้ยอันนี้อะไร เก็บแล้วได้อะไร โอ้ย เข้ามาเข้ามา เฮ้ย โอ้ย
It's only game.
โอ้ย โอ้โหเอาของแท้นี่ ก็ตายเลย เล่นสองคนละมันดูพอมันมีสองคนแล้วมันดูโกงจังเลย อย่าเป็นนะโอเคไม่ได้เป็น กีตาร์นี้สวย เกิดมาอย่างแรกคือเราปกตินี่เขาเก็บเค้ก โอเคเก็บเค้ก เอาไปวางกลางห้องใช่ไหม นี่ เขาจะเกิดแถวนี้ไหมอะ กูไม่น่าพูดเลย <laughs> กูไม่น่าพูดเลยเฮ้ยเขาจะเกิดแถวนี้ไหม เขาเกิดแถวนี้เดี๋ยวนะ หมุนได้หมุนได้ เคสเข้าไปชิ้นหนึ่ง ตอนนี้คือเราต้องแบบเขามีอันนี้เป็นบอทเหรอ เพราะไม่ใช่คนถ้าเป็นคนมันจะขึ้นนะ เดี๋ยวนะ เขาอยู่นี่ เข้าไปแล้วใช่ไหม ดูข้างหลังก่อนโอเคกล้วยไม่เรืองแสงฮะ เดี๋ยวแล้วกูจะเอากล้วยไปไว้ไหนเนี่ย อยู่ไหนอยู่ไหน เป็นบอทหรือเป็นคนกันแน่วะเนี่ย ออกมา ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยไล่มาขนาดนี้ไม่น่ารอดมั้งนะ อ๋อเป็นแบบติดเชื้อ เหี้ยเกินว่าแล้ว ดูโกงมากเลยนะจริง <laughs> คือแบบติดเชื้อนี่คือแบบ โอเกมโอเวอร์เลย แต่คือเราแตกหมดแล้วนี่ เอาใหม่อีกรอบนึงอีกรอบนึงโอ้โหสนุกว่ะ เราติดเชื้อเลยเตรียมพร้อม อันนี้กูได้ด่านอะไรวะเนี่ย กูเลือกด่าน กล้วยหอมแล้วกูได้เป็นด้วยอ้าวได้เวลาของชาแล้วสินะ sorry sorry เพื่อนพอเพื่อน เฮ้ยเพื่อนมองหน้ากูหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ย <laughs> กูไม่รู้จะล่าได้เปล่าวะ โอเคต้องรอก่อน เกิดเมื่อไหร่มาละ ไอ้ อยู่ไหนกันเลยกูยืนเช็คเลยเนี่ยแถวเนี้ย ยืนเช็คเลยเนี่ย เพื่อนจะตามเรามาสิ กูยืนเช็คเลยแถวเนี้ยอันนี้ทางอะไรวะเนี่ย แบบตู้เปล่าเนาะกูเช็คแหละกูเช็คแหละตรงนี้มีกล้วย ตรงนี้เช็คเปล่ากูเช็คหมดอะ อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่เปล่าไม่ใช่อยู่นี่อาจจะไม่ใช่ ยืนเช็คเลยเว้ย อยู่ไหน ไม่ใช่ ยังไม่เห็นใครมาทำอะไรเลย sorry sorry อยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวเมื่อกี้ตาฉันเห็น เอ่ยอยู่ไหนเอ่ยพ่อหนุ่ม คือเราต้องเช็คอ้าวพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มไปไหนพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มตายไปแล้วพ่อหนุ่มโอ้โหมันเรียมเตอะเลย เราไล่คนล่างคนนี้น่าจะไม่ดี เพราะว่าคนนี้เขาจู้เก่งมาก เดี๋ยวนะ เอ้า ตรงนี้มีกล้วยแฝนตายห่าหมด ใครฆ่าเพื่อนฉันโอ้ยขอโทษ เมื่อกี้จะได้อยู่แล้วเมื่อกี้โดนบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เอาละ ต้องแถวเนี้ย ตอนนี้เขาเหลือ3 นาทีป่ะ กูกลัวเขาหลบตู้เลยแหละ ทางออกนี่เนี่ยดักทางออกแม่งเลย วิธีของคนเหลี่ยม <laughs> เอ้ยมันอยู่ไหนกันวะ เอ้ย ใช่ปะ อยู่ไหนกันออกมาเฮ้อะเราไม่ทำอะไรหรอก แค่จับกินตับเท่านั้นเอง วันนี้กูจะตอนท้ายกูจะไปล่ามึง ดักหน้าประตู วิธีของคนเหลี่ยมเอ้ยอยู่นี่เหรอ โจ sorry นะกูได้งำ easy คนนี้บอกกูโดนไล่ไว้แต่ตอนนั้นแหละ เฮ้ย เอ้า อะไรอะ ฮะ เอ้า มีแค่คนเดียวเองเหรอ เดี๋ยวทั้งเซิร์ฟนี่ โอ้เหลือกันแค่3คน โอเค ก็จบกันไปแล้วนะการเล่นเกม Roblox ใน map ที่กล้วยกินนะ หรือว่า แล้วกูกินกล้วยปะแล้วแต่ แต่ก็ไปละ บ๊ายบาย ก็ขอให้โชคดีนะครับผม อย่าลืมกดตามผมด้วย แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย อุ้ย บ๊ายบาย บ๊ายบาย